สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสมองสุบอนเบิดสุขุสุคน พอๆกับช่องเอินคือเก่าพี่น้อง สิไปเขาป่าหน่อไม้ค่ะ เบิ่งคนข้างหลัง ปานเป็นกองทัพ
เบิด เอาว่าสองคันมีอยู่คันหนึ่งรถน่ะ รถไถเพื่อนนั่งมวยน่ะ
ถ้ารถเดี๋ยวเอาตำรวจอันนี้ไปแล้วเอาให้เอาอยู่มา
มามา
ดาว
แม่รถไถอ่ะ
ขับมาบ่มีผู้ขับเขา
โซเลกันพี่น้องรถบ่เบิดกัน
โอ้ยบ่ย่างเอารถไถกับย่างเซ็งกันไป บ่ได้ใกล้บ่ได้ดอก
อ้าวย่างเลย
บอกรถไฟนะจะไปจอดในทายนะ
เออ ไป เจ้าก็ย่างน้ำเรื่อยบ่ ไปไป
พากันไปหาเลยแท้
รถไทยมาสองคันครับ
รถไถหันยาวหมด
บ่สองคันมันถ่ายกันมันก็พักถ่ายข้างหลังเออ
บ่เขาว่าเพิ่นว่าอย่าเอาคันเดียวของเฮาใช้มันยาว
วิวมันก็คักเนาะสองคัน
แล้ว
ตามล่า ตามล่าหน่อไม้
นั่งนี่เด้อคือ
นะเฮาข้อนางท้ายเด้อเมารถ
เว้ยย่างเอาผู้เมารถนะ
<laughs> บ่ได้ดอก <laughs>
รถหุ่นเบิ่งแล้วหุ่นน่ะ
โอ้ยถือผ้าอยู่
ขวบ
แล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไป <laughs>
คนที่นั่งนี่เด้อ
โอ้ยค่อยจองแล้ว <laughs> ค่อยเมารถ
มันพามันนะ
เฮาสินั่งในไสบัดนี้
ขึ้นมามา
ไปพี่น้องไปพ่อกันอยู่ป้ากอนไม้หอดกอนไม้แล้วค่ะพี่น้องเอ้ยมันก็ก่อมันก็ก่อห่างเนาะ เขาสิเฮ็ดครัววะนี่ ฮะ อืม ป้านี่มันคืออิหยังพี่น้อง
เคลื่อนเคลื่อน เอาอันนั้นเนาะมาต้มปากมันใหญ่ มาใส่
เสียมน้ำมาเบิ้ลนะบ่
ให้ก็ผู้ให้ก็พาฟาดเสียงกล้อง
เรือเบิ้ลนะบ่เสียมในในรถไถน่ะ
อืม เข้าไปถึง ไปข้างนอก บ่ได้ บ่ได้ คือแล้วผู้ย่างกับทาง
ไปพี่น้องไปพ่อๆกันอยู่ก่อนน้ำใหม่คือเก่า ตอนนี้นะฮอดก่อนน้ำใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ไป เหี่ยวมันพี่น้องเอ้ย ปอ หลายอันว่าซันบ่เรียกว่า ปอ
ฟังเสียงฮักเด้อพี่น้อง
ปอพี่น้อง
ยังไง
หน่อไม้ อ๋อพี่น้องเชียงฮัก โอ้ มีแต่เหี่ยวใหญ่ๆพี่น้อง
ก็เดียวมีหลายอัน
โอ้
รอส้มพี่น้องบ่มีใจจักอัน
อันใหญ่บ่เฮ้ย เอาวินอนบ่เฮ้ย
บ่มันมันบ่บ่เป็นตะซ้อ ข้างนอกนะ
มา เขาบอกเสียมนะเขาสิสอม พี่น้อง ได้สี่อันพี่น้องเอ้ย ได้ห้าอัน ห้าอันพี่น้องกำลังพัน ระวังเราส้มกอดต่อไปพี่น้องว่าสิได้ไล่คือก่อนนี้บ่เนาะ น้องเหี่ยวบักใหญ่ เลย งัด เสียงไผว่าทางน่ะปวดปวดอยู่เสียงหักหน่อไม้ เฮ้ยผู้เหี่ยวนะให้ไงตั้งสงบ ได้แล้วอันหนึ่งพี่น้อง ทับเอาเหี่ยวมันนะเฮ้ย จับเอาตี สอง ตกตก ตก ได้สามยอดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง หน่อไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ซับออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มีเซนะ มีเซนะ
หอดโหลดแล้วพี่น้องเอ้ย รวมโตกันสิครับ
เฮาสิเป็นคนนั้นไปเฮ็ดไว้หีบไห้
เจ๊แสดงได้ไล่ก็หมู่จักมาแต่เฮิงบ่ได้
นี่นี่พี่น้องเอ้ยเอาเลยนี่
เอาใกล้ๆนี่ โอ้ยเฮาเราไปปักไกลๆ <coughs> จะมัดอยู่เฮ้ย มัดเด้อ บ่มัดก็ตั้งเอา
มีน้ำกินอยู่สิเป็นลมเลยเนี่ย
หมูพากันหลังกินค่ะจะยืนว่า
หาเพิ่งไปได้
เอาขาอะไรจะย่างเอง ย่างย่างเมื่อเพื่อนเลยเด้อ
ลงผิดแล้ว
บ้าน
ทางลงเตดีหาน้ำรถหุ่นได้ไปได้อยู่เฮาทางบ่เป็นทางฮอนนะปะตะเสือนี่นะคือได้
ไปไปไปขึ้นรถ เอาเฮ้ยมีดนี่
ได้สบาย
กันใหม่ขึ้น
โอ้ยขึ้นรถเจ้าจอยย่างน้ำข่อยบ่
มากินน้ำใหม่
โอ้แค่ขึ้นก่อน
ไปย่างย่าง
ย่างแบกก็ไม่กับบ่แห้งนี่มาให้ย่างนี่โอ้
เออ
ขึ้นก่อนหมู่อย่ารถเต็มยังบ่ได้ขึ้น
สิย่างก็คือถ้ารถขึ้นไปบ่ได้เลยสิ
สบายดีพี่น้อง
คลิปเก่า
ไกล ไกล ได้
ฮะเสียม ขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยสิกินเมิดบ่นี่
เดินเดิน
ไปพี่น้อง พี่น้องแต่โมเมนต์เฮือนเฮา <laughs> เฮือนผักบ่อนกินข้าว
สบายดีพี่น้อง
คลิปเก่าคลิปเก่า
พากันหาห้ามลงเลยเด้อ ห้ามกระสอบพี่ซี่ลงเออ สอบเฮ้ยมาห้ามกระสอบทำไมลงนะ
เป้านะก่อน
เอาจากเอามา
บ่ต้องปลูกก็ได้นะ หลอนบ่เลยแหละสิพ่อไปนั่งเกลือกันแถวป่านะ
เบิ่งทางหลังเป็นลมทางหลังลม
ปลาแล้วเฮ้ยเอาลงเอง
พี่น้อง เสร็จ
เป็นลม
โอ้ย หนักลงไม้
โอ้ ได้ตั้งได้รถท้ายหนึ่งทั้งคน
เอาไปลิกเอ้ยไปจอมลงกับอีจอยนะลิก
จม จมไปไหวเลย
เกือบพุทธา
โอ้
อ๋อ
ยเสร็จสองลาย
ปวดอีกบ่ไม่บ่สู้เถอะนะสู้
โอ้ยบัดมันมีแห้งมันก็มาคือเก่าหั่นแหละ
โอ้ สู้กูว่าสู้ยอมเนาะ
เลือกเอาอีกได้หน่อไม้กะ
อันนี้อันส่งมาจากมาพญา กัน ไม่กูเลยเลือกเนาะอันเสียหลายไม่เนาะบ่ได้เอา
ปุ๋ยน่ะซ้ำมาเบิด เอาไปใช้บัดนี้
เอาเมื่อไว้สูบต้น สองคนได้น้อยน้อยนี่
สองคนก็บ่เอาหลายๆ
โอ้มันมันนะเฮ้ยบ่อยากมีเนาะทั้งลุมเนาะห้อยเขาหา
มา
อืม
ก็จะหาอะไรแม่นวะ
ปลาตั้งเท่าใดกระสอบ เออเออ
เอาแต่นอขาวมัน
เฮาก็สิได้กลับลาคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยคลิปหน้าพอกันใหม่บาย